สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชี่ยววันที่ เจ็ด พฤศจิกายน หกสิบเจ็ดนะคะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชี่ยสีผ้าไปตามแนวทางเลขของแม่ เอฟ ซี เลขล่างเด้อค่ะ หลังจากน้ำเชี่ยปล่อยเลขติดล่างของเพิ่นออกไปค่ะ ก็คือ สอง สาม สี่ ตัวเก่าแม่นบ่เฒ่าค่ะ
ดีครับพี่น้องครับผม
ตัวเก่าค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้จะเป็นเลขประกบคู่แล้วค่ะอ่าเมื่อคืนกับเบิ่งกันกับแม่มาแล้วค่ะ เลขประกบคู่นี่ งวดว่าหันต้องถามเก่ามาเชียว่า เพราะว่าเฮาบ่ได้ลงเข้าว่าเฒ่า
เขาครับผม
ค่ะ
เรียกประกบครูเป็นเขาประกบได้สามสองสองสามเลย
อืม ชุดเต็มเพิ่นจะได้หกเก้าคูณบ่เฒ่า
เก้าคู่คือกันครับผม
ค่ะ ชุดเต็มจะได้เก้าคู่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เบิ่งแม่ไปก่อนก็ได้ค่ะ แต่ว่างวดว่าหันน้ำเชี่ยก็เห็นน้ำแม่ค่ะเก่ามาเชียเพิ่นก็เห็นค่ะ
แม่น
ค่ะ เลขหลักหน่วยบนเพิ่นก็แม่นแม่นบ่เฒ่า
โอ้รักหน่วยบนนี่
ป๊าดเห็นแล้วสิ
เห็นแล้วพี่น้องจะตะลึงเลยครับผม
แต่ว่างวดนี้ก็บ่รู้ว่าสิเดินอีกบ่
แม่น
ค่ะ
เห็นแล้วสิ
ใส่หลักสิบได้เห็นบ่เฒ่า
โอ้ถ้ามีรักสิแม่นๆมาใส่เลยครับผม
แต่ว่ามีหลักสิบแม่นๆไว้แล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม มื้ออื่นค่อยเอาค่ะ มื้ออื่นน้ำเชี่ยสิลงเลขบน
โอ้เลขบน เลขบนบ่ต้องกลับ
ฮะ
เลขบนบ่ต้องกลับเลยดิถ้ารักหน่วยเพิ่นแม่นๆนะใส่รักสิแม่นๆ
ป๊าด อืม สี่หางวดแล้วเนาะเฒ่า
โอ้โหพี่น้อง
ค่ะ
<laughs> ก็ยังว่า
อีกอย่างหนึ่งแม่เพิ่นก็สอนสูตรพร้อมกันท่านผู้ชม ค่ะ สอนสูตร เป็นจั่งไดค่ะ สูตรมื้อคืนที่น้ำเชี่ยลงไปค่ะ เดินดีมากเลยค่ะ อ่าเลขมีสี่โตวิ่นกันขอบพระคุณอาจารย์กราบขอบพระคุณปู เอฟ ซี หลายมากโทรมาบอกสูตรเมื่อคืนนี่ค่ะท่านผู้ชม แสดงว่าเพิ่นรู้ที่เฒ่าเพิ่นบ่บอก
หืม
เอฟ ซี ได้หลายท่านเนาะ
สุดนี่
สูตรเมื่อคืนเฮาลงนั่นน่ะสี่โต
โอ้เดินดี
ป๊าด
อีกสามงวดเนาะ
รู้ต้องหลายท่านค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ปากซื่อๆเพิ่น <laughs> โอ้ค่ะ เอาไปเบิ่งกันเลยค่ะ มาแล้วที่รอคอยเมื่อคืนนี่ป๊าดเฒ่าคักอีหลีกับแม่เมื่อคืนนี่
ครับ
เข้มงวดมากค่ะท่านผู้ชม ทั้งบนและล่าง โอ้แม่เป็นเก่งนะเฒ่าเนาะสูตรหลายค่ะ
แม่น ถือว่าเป็นเซียนอยู่
แม่นถามหยังรู้หมด ถามหยังรู้หมด แต่ไม่ให้มีเสียง ไม่ให้อัดคลิปเสียง คนรู้จักหลายเพิ่นว่า
<laughs> ก็เลยต้องใส่ชื่อแม่
บ่ให้
เอฟ ซี ให้เขานะครับผม
แม่นค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นมีเงินเลี้ยงหลานก็เพราะสูตรนี่ล่ะ ทั้งบนและล่างค่ะ
แม่นี่เพิ่นบอกอีหลีเนาะ
เพิ่นเว้าอีหลีค่ะอ่าฟังจากน้ำเชียก็ได้ค่ะท่านผู้ชม สิ เอาจากคำเว้าเซียนหรือว่าคำเว้าจาก เอฟ ซี มาถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ได้ฟังค่ะ เอานี่เบิ่งสถิติค่ะท่านผู้ชม ก็ได้เห็นกันแล้วนี่ลงเป็นงวดแรกนี่เห็นบ่ของเพิ่น
ครับ
อันนี้บ่ต้องเบิ่งก็ได้ค่ะท่านผู้ชม <laughs> นี่บ่ต้องเบิ่งก็ได้เบิ่งตัวนี้แล้วเฮากับซอยกันหาตัวมาประกบค่ะต่อไปก็บ่รู้ว่าสิเดินอีกบ่เพราะว่าเบิ่งดูค่ะมันเดินยาวอีหลี นี่สองงวดนี่เห็นน้ำเพิ่นงวดนี้ เอฟ ซี หลายๆท่านเห็นน้ำเพิ่นเด้อค่ะเขาอีหลีค่ะ
ครับ
นี่ค่ะงวดนี้ก็ได้ตัวเก่าเนาะ
ครับ
นี่ค่ะ
ที่ลงไปก่อนหน้านี้
ค่ะ บาดนี้เพิ่นประกบมาแล้วค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันเพิ่นประกบก็ได้เก้าคู่ นี่ค่ะ งวดว่าหันเพิ่นกับประกบได้เก้าคู่เนาะ
ครับ
เก้ามาเชียก็เห็นน้ำแม่เพิ่น ค่ะ ก็เลยบ่ได้ เอ่อเอาตัวประกบลงงวดว่าหัน เพิ่นเข้าสามสองเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่นะค่ะท่านผู้ชมตัวนี้นี่ตัวประกบของแม่ค่ะ เพิ่นสิให้แปดสอง แปดสาม แปดสี่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หกสอง สามหก หกสี่เอ้าอันนี้คือว่าเป็น หกสาม
อืม
นี่เอาค่ะ
เพิ่นก็มาจั่งซั้นเนาะครับผมคือว่าเพิ่นบ่อยากให้
ค่ะ
เน้นตรงๆล่ะครับผม
ค่ะ
ครับ กลับเบาๆ
กับเบาๆหรือว่างวดนี้ เอฟ ซี สิเบิ่งตัวประกบของเพิ่นไปก่อนก็ได้ เนาะ
ครับ
ค่ะตัวประกบของเพิ่นไปก่อนก็ได้ เอาตัวนี้ของแม่ไปก่อนหรือว่างวดนี้สิซ่อมเบิ่งก่อนอีกก็ได้เพราะว่ามันได้ตัวเก่า
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม หลักหน่วยบนเดี๋ยวมื้ออื่นน้ำเสียสินำเสนอให้ เอฟ ซี อีก พัดหลักหน่วยบนค่ะท่านผู้ชมเมื่อคืนน้ำเสียนางเฮ็ดกับเก่ามาเสียของแม่ เอฟ ซี นี่ บัดนี้ กับเซียนในซ่องล่ะค่ะ
ครับ
หลักสิบอีกโอ้ยตะกี้ข่อยคือบ่เห็น เลขบ่ต้องกลับค่ะท่านผู้ชมมันเดินทางมาหางวดแล้วค่ะมันสิเป็นจังใดนี่อีกสามงวดนี่
โอ้ แม่นอยู่
เห็นเมื่อคืนนี่เดึกมากค่ะท่านผู้ชมเดึกเที่ยสิได้นอนแต่ละมื้อค่ะ เพราะว่าต้องเฮ็ดการบ้านให้ เอฟ ซี เบิ่งค่ะ
ครับ บนอย่างเดียวเด้อครับพี่น้อง
อืมคลิปอาจจะมื้ออื่นพุ่นล่ะกันหนึ่งหลักสิบโอ้ยมาประกบกับแม่ อันนี้เว้าถึงเลขบน
ครับ
คลิปสิบอ่าลงให้ เอฟ ซี พรุ่งนี้ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นเลขล่างเบิ่งก่อนซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้เป็นเพียงแนวทางให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ส้มเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อค่ะ เอา ข้อยก็พยายามเต็มที่เก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ค่ะ
ครับ
เก่งค่ะ แม่เพิ่น เดี๋ยวพอชลบุรีเดี๋ยวน้ำเชียก็สิตามให้อีกหลายท่านค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ก็จะพยายามหาเซียนที่ว่าเก่งๆแม่นๆเข้ามาให้ เอฟ ซี คือเก่าค่ะ เนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วค่ะ เลขตัวประกบกับเลขอ่าเด่นของแม่ค่ะ แต่ว่างวดนี้ เอฟ ซี ก็เบิ่งไปก่อนก็ได้ค่ะท่านผู้ชมถ้ามาเข้าจะคอยจัดนำค่ะ เท่าอันเลขเก้าคู่นี่ เจ้าเบิ่งใส่เลขแต้มนี่มันมันติดแต้มตัวใดคู่ใด
แปดสามกับหกสอง
แปดสามกับหกสอง
แม่น
แต่ว่าบ่ได้ขีดเด้อค่ะท่านผู้ชม
แต้มเดินดีเด่นแต้มล่างเดินดี
ก็มาเชื่อว่าแต้มล่างเดินดี
พวกแปดสามคือดังเลยพี่น้อง
แปดสามแม่กทม แล้วก็อาจารย์แก้งค่อยเพิ่นก็ลงแล้ว
ที่น้ำเชี่ยลงแต่แรกๆ
ค่ะ แปดสามกับหยังก็
หกสอง
แปดสามกับหกสอง
ครับ
เลขอันติดคู่แต้มแม่นบ่
แม่นเลขแต้มล่างเดิน
อืม ค่ะ
ติด ติดที่สองตัว
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
จะลองเบิ้งครับผม
ลองเบิ่งค่ะ เซียนใหม่เพิ่นกะ โทรเข้ามาหลายเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นก็อยากนำเสนอค่ะ เลขอะมีเขามีหลุดเนาะค่ะ หลายๆท่านเพิ่นโทรมาเพิ่นก็ว่าเลขเพิ่น มันเข้าตลอดก็ได้กินได้อยู่ได้กินนำสูตรนี้ค่ะ เดี๋ยวน้ำเชี่ยจะ ทยอยลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชมตามคิวเด้อค่ะ คลิปต่อไปจะเป็นเลขบนนะคะเลขบนก็เป็นเลขของแม่ เอฟ ซี ค่ะพรุ่งนี้มาเอาเลขแม่ เอฟ ซี นี่ก็คือหลักหน่วยบนแม่นๆเด้อค่ะ หลักหน่วยบนแม่นๆค่ะ
มีสถิติให้เบิ่งพร้อมครับผม
เนาะ
ครับ
มีสถิติให้เบิ่งพร้อมค่ะ
ต้นฉบับก็มีลอกให้ไหมก็มี
ค่ะ
แล้วแต่พี่น้องมักเบิ่ง เห็นมาหลักแล้วงวดว่าหันบ่ได้ลง
โอ้
ครับ
คักอีหลีเนาะ
ครับอีหลี
ติวกับแม่นี่โอ้ค่ะท่านผู้ชม ว่าสูตรเก่งมาก ทำสูตรนี่อาจารย์แต่ละท่านเฮ็ดเก่งมากค่ะท่านผู้ชมสูตรเลขนี่ แต่ว่า เป็นตะปลูกเลยดิเฒ่าเพราะว่าออกดอกเลยดิค่ะน้ำเชี่ยสิถูกรางวัลที่หนึ่งได้บาดนี่ ค่ะ
โศกเศร้าสั่นนี่
โศกเก่าสั่น เอฟ ซี ว่าถ้าออกดอกน้ำเชี่ยเอ้ย นี่ค่ะออกดอกแล้ว บาดนี้น้ำเชี่ยจะถือรางวัลที่หนึ่งแล้วค่ะท่านผู้ชมบาดนี้
ครับ
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะครับคลิปนี้ก็เป็นเลขของแม่ เอฟ ซี เลขล่างเด้อค่ะ เลขล่าง เลขบนมื้ออื่น พี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งหลักหน่วยบนเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นว่าเดินดีมาก เราก็เห็นนำเพิ่นมาแล้วค่ะอ่าพร้อมสิสินำเสนอให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ